ครับสำหรับปีหนึ่งที่อยู่มาผมก็ทำตัวอ่าไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่ารุ่นพี่ก็ ยังยังยังโอเคอยู่ครับยัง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 ดู
อ่ะอภัยไม่มา
อ่ายังไม่ค่อยได้มี อย่างผมผมก็เป็นคนแบบนี้ครับแบบพูดพูดอะไรก็พูดไปตรงๆแล้วก็ นิสัยก็คองคองแกงแกงทำภาษานี้อ่ะก็คือเป็นสโลอะไร ก็ก็ ยังไงก็ทำอะไรผิดไปก็ขอ ขมาลาโทษกันนะตรงนี้นะครับก็
โอ้โห พูดเหมือนจะลาบวชเลย
ต่อไปต่อต่อไปก็
โอเค
ต่อไปก็ก็ดูดูดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับถ้าเกิดมัน ไม่ไหวจริงๆผมก็
หนังยังมีสองแผ่น
จะ
ลาออก
ไป
เฮ้ยใช่เหรอ
ไปเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมมันดูแย่มากในสายตาเพื่อนๆที่บริษัทนะครับ
โอเค นี่พูดจากใจนะเนี่ยผมเคยเพิ่งเพิ่งเคยได้ยิน
ครับผมก็สำหรับทุกอย่างทุกสิ่งที่ผ่านมาปีนึงก็ขอบคุณมากรุ่นพี่ก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีครับขอบคุณครับ
โอเคขอเสียงปรบมือนะครับนะครับแต่คุณลืมพูดไปต้องมีขอขออนุโมทนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่คุณจะได้
ใครจะบวชครับ
เอาจะบวชโอเคนะครับเดี๋ยวฟังอีกหนึ่งบทเพลงนะครับของทาง จักรพันธ์จัดไป เสียงด้วย
โอเดฟ เคยกันนั่งสังสรรค์กันจะวางในเวลาว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศดูหน้าหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นๆในพัดพาเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกล้มอยู่ตรงนา ลงน้ำแก้มน้ำแก้มน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นละโตการมันเป็นโตมากัดพวกเขาในนามันเป็นโตมากัดพวกเขาในนา มาใส่ตะกร้าเต็มหามาซอยเป็นปลาปลากุ้งหอยอัปลีแล้วก็ยังแถมเป็นของแก้มอย่างดีมันแซ่บอีหลีหอยจีแก้มเรา ตัว ปลาลำก่อนก่อนแอวลำใส่แกนดอกสอยสาวหน่อยนั่งน้ำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหยินลิ้นมาเสิร์ฟ มีหอยจีนฮอนฮอนมาป่อนนั่งที ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านมา หมู่เฮฮาเออาสุ สันหอยปากกว้างนั่น
จะคู่กัน
ตั้งแสบตั้งมันก้อยซอยหอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก้อยซอยหอย
จะนั่งกันอยู่ทำไมล่ะครับ จะนั่งกันอยู่ทำไม ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย
สุราก็มีมาสักหน่อยเอาเว้นคำคอยเอาก็ถอยเลิกละมือหน้ามีโอกาสดีมาบ่ลืมแก้ว
ผมว่าเก็บเก็บเก้าอี้เลยไหม
จีหอย
อ้าวหนักเข้าไว้ เวลายาวไกลครับเวลาเพิ่งผ่านมาประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆ ยังร้องไม่ครบเลย เฮ้ยเฮ้ย
สาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยลาก็ย้อยมาหินลิ้นมาเสิร์ฟจีจีมีหอยจีฮอนฮอนมาก่อนนั่งฮีฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา หมุน
เฮ้ย
เฮฮาสุขสันต์ หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากันทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจี
เอ้า เรื่องอะไร
เรื่องสุราต้องยินมาสักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจังมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
ขอเสียง ตบมือด้วยครับ